กะผิด กะผิดนึกว่ายาว
ขึ้นเลยไหม
ขึ้นขึ้น
ฮะ รถมันออกแล้ว
เขายังแดงอยู่ไม่เป็นไร อันนี้คือชีวิตคนกรุงนะครับผม
อยู่ในเมือง
เราจะพาชมแบบเรียลลิตี้นะฮะ เรียลลิตี้ชีวิตพี่ม็อกนะ เดี๋ยวรถออกรีบโดดขึ้น
เมื่อวานรอลีกฝั่งนู้น
รอถนน
ไม่รอรถจักรไปลากกลับมาเมื่อวานมีหัวเสือที่ลาดกระบัง
จะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ซื้อตั๋วแล้วสองบาท โทษนะครับ
น้องพี่อยู่รามายณะ
อ้าวเหรอ
สองคน มานี่ก็
เรียลลิตี้เรียลลิตี้
ที่ชีวิตคนรถไฟ
ถือผมบ้างถือผมบ้างสักนิดนึง สวัสดีครับท่านผู้ชมเหนื่อยมากครับนึกว่าจอดยาวถึงนู่นนะ <laughs> มาลิ้นห้อยเลย
วิ่งวิ่ง
ลิงมาลิ้นห้อยแต่ว่ารถยังไม่ออกครับไฟยังแดงอยู่นะฮะก็เหนื่อยนิดนึง เราจะนั่งรถไฟประมาณครึ่งสถานีนะครับไปสถานีจุดจอดรถพญาไทนะครับจริงๆอยากไปหัวลำโพงแต่ว่ามันไม่มีรถตีกลับมานะครับ
อืม
เดี๋ยวชมพี่ม็อกต่อนะครับว่าคนหล่อจะขายดีนะฮะ
พอแล้ว
ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนอีกกล้องหนึ่งนะครับ